สวัสดีครับ ก็มาดูแบตสองลูกนี้ ตัวนี้เป็นแบตของ Amaron นะครับ อ่า Amaron รุ่น Amaron FLO นะครับ หรือ Amaron Highlight หนึ่งหนึ่งห้า ดี สามสิบเอ็ด ขั้ว L เป็นขั้ว L ทั้งสองลูกเลยนะครับ อันนี้จะไปใส่ในรถลูกค้าใน Toyota Vigo นะครับ รถติดเครื่องเสียงใส่สองลูกเลยนะครับในหนึ่งคัน อ่า ก็เดี๋ยวผมทำการชาร์จแบตสองลูกนี้ให้เต็มด้วยเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะชาร์จให้ให้เต็มนะครับ เครื่องจะทำงานแล้วก็ตัด ก็จากนั้นเดี๋ยวเราไปใส่ในรถลูกค้ากันนะครับ ก็มาดูวิธีการชาร์จ อันนี้ผมใช้เครื่องชาร์จ ยี่ห้อ Suer เอ ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้ชาร์จได้ทั้ง สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวเราจะชาร์จสองลูกนี้พร้อมกันนะครับ ด้วยระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เครื่องเขาจะเลือกเองว่าจะชาร์จ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาโยงกันนะครับ อันนี้แบตลูกหนึ่ง สิบสอง โวลต์ สองลูกเดี๋ยวโยงกันแบบอนุกรมนะครับ อันนี้ผมจะโยงจากขั้วลบลูกหนึ่งไปขั้วบวกของอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือขั้วบวกกับขั้วลบไปเข้าเครื่องนะครับ อันนี้เนี่ยผมตั้งแอมป์ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แอมป์ชาร์จด้วยโหมด repair ด้วยนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่สองลูกนี้เต็มจริงๆ คือโหมด repair จะชาร์จถึง สิบหก โวลต์นะครับตัวนี้ ก็มาเริ่มชาร์จกันเลย อันนี้เป็นสายบวกจะคีบที่ขั้วบวกของแบต นี่เป็นสายลบจะคีบที่ขั้วลบของแบตอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะต่อโยงกันละ แบตสองลูกนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ละ จากนั้นเรามาเริ่มเปิดสวิตช์ของเครื่องนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ on เครื่องก็จะเลือกนะครับว่ากำลังจะชาร์จแบตกี่โวลต์ก็จับได้ว่าตรวจจับได้ว่าเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็จะเริ่มชาร์จฟื้นฟูด้วย ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับในแบตสองลูกนี้ โอเคครับ เครื่องก็จะเริ่มจ่ายแอมป์แล้วนะครับ อันนี้เครื่องจ่ายกระแสประมาณประมาณ หก แอมป์นะครับ ก็คือจะเข้าลูกที่หนึ่ง หก แอมป์ผ่านไปลูกที่สอง หก แอมป์เท่ากันนะครับ แต่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้ แอมป์จะไหลเข้าทั้งสองลูกนี้ในปริมาณ หกจุดสอง แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เครื่องชาร์จแบตให้เต็มนะครับ เครื่องจะตัดการทำงานเอง เดี๋ยวเราเอาแบตลูกนี้หลังจากเต็มแล้วไปใส่ในรถลูกค้าใน Toyota Vigo นะครับ รถกระบะติดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ ก็หลังจากที่เราชาร์จมาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เครื่องชาร์จตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์เครื่องชาร์จแล้วก็ทิ้งไว้จนโวลต์นิ่งนะครับ โวลต์จะลดลงมาจนโวลต์คงที่ เดี๋ยวเราวัดค่า ซี ดี เอ ก่อนใส่รถลูกค้ากันนะครับ อันนี้เราปิดปิดเครื่องนะครับ ก็กดสวิตช์ off นะครับ แล้วก็ปลดหัวคีบ อันนี้ก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้จนโวลต์ลดลงจนโวลต์นิ่งครับ ก็เดี๋ยวเราวัดค่า ซี ดี เอ ของแบตสองลูกนี้ก่อนใส่รถลูกค้านะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องวัดตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้วัดค่าได้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทนนะครับ ลูกที่หนึ่งไปวัดกันเนาะ อันนี้คือตั้งตามโรงงานแจ้งมา ซี ดี เอ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ค่าที่โรงงานแจ้งมา จากนั้นกด Enter เพื่อ test อ่า ก็ถ้าเกิดเราชาร์จแบตเต็มเนี่ย โวลต์จะยืนค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเจ็ด โวลต์ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ซี ดี เอ นะครับ ความต้านทาน สามจุดหนึ่งแปด มิลลิโอห์ม ก็เดี๋ยวไปวัดลูกที่สองนะครับ อันนี้แดงคลิปบวก ดำคลิปลบ ตั้ง ซี ดี เอ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ตามที่โรงงานแจ้งมา อาจจะเห็นว่าใกล้เคียงกันนะครับ โวลต์ยืน สิบสองจุดเก้าเจ็ด โวลต์ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซี ดี เอ ความต้านทาน สามจุดหนึ่งเก้า มิลลิโอห์มนะครับ สองลูกนี้เนี่ยคือชาร์จไฟเต็มเรียบร้อยแล้วพร้อมใส่ในรถลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ในรถลูกค้าใน Toyota Vigo นะครับ อันนี้หนึ่งคันใส่สองลูกนะครับ ก็คือใช้กับเครื่องเสียง รถยนต์ใน Toyota Vigo นะครับ เดี๋ยวไปดูการติดตั้งในรถลูกค้ากัน